BM Series 3ครับ คันนี้สวยมากนะ เป็นซีรีส์3 320D นะ ปี 2018 ด้วย 18 แท้ ๆ เลย แล้วเป็นรถมือเดียวป้ายแดงรถบ้านครับ วิ่งแค่ 110,000 โล ได้เป็นเครื่องดีเซล เขาเรียกว่า F30 ครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะ กันชนหน้าเนี่ย M Performance ครับ เบิกศูนย์ทั้งนั้นเลยนะ แพงมากๆ กระจังหน้านี่เห็นไหม ได้เป็นสีแบบ M ด้วยนะครับโหไฟหน้าเป็นแบบ LCI นะ LCI จะเป็นไฟหน้าแบบนี้นะครับ ตัวล้อแม็กครับ เบิกศูนย์เหมือนกัน เป็นล้อแม็ก M Sport ครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับยาง Pilot Sport 5 ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะ ไม่นานเองนะ ประมาณปีกว่าๆนะฮะ โอ้โห ยางก็ใหม่กิ๊บๆแบบนี้ และนี่ฮะ มีฝากระจกแบบ Kevlar นะฮะ โอ้โห สวยงามนะ แต่งมาสวยเลยอ่ะนะ ดีเซลนะ ขับสนุกมาก นี่ด้านท้ายครับ กันชนท้าย M P เหมือนกัน เห็นไหม มันจะมีความสปอร์ตใต้ท่อ คู่โครเมียม เซ็นเซอร์ กล้องมองหลังมีมาให้ ตัว LCI นะ จะเป็นไฟ LCI แล้วนะ ตัวนี้ 2018 แท้ โลโก้ 320D นะ ตัวนี้คนเล่นเยอะ เพราะได้เครื่องดีเซลประหยัดขับสนุก แล้วสวยด้วยได้หล่อ มีข้างในกว้างๆแบบนี้นะ นี่ฮะ ใส่ของด้านในได้อีกดูร่องเดิมไหมตะเข็บเดิมเป๊ะนะ คันนี้เนี่ย ถ้าเกิดผ่านการชนหนักน้ำท่วมยินดีรับซื้อคืน 100%ผ่านการตรวจสอบนะ โอ้โห กิ๊บอ่ะนะ ด้านขวามือนี้ก็สวยๆ ได้สีขาวหล่อๆ ภายในเป็นเบาะสีน้ำตาลครับ กระจกไฟฟ้านะ มือจับต่างๆเนี่ยเป็นสีลายไม้สีดำ scuff plate BMW แน่ ใหม่ๆอยู่เลยอ่ะ คอนโซลหน้านี่ดำตัดด้วยสีน้ำตาล พวงมาลัยกิ๊บมากใหม่ๆนะ มี cruise control นะฮะหน้าปัดเรือนไมล์ฮะ 110,000 โลนะ รถเข้าศูนย์ตลอดครับ คันนี้ลูกค้าซื้อ BSI ซื้อ EXTENT WARRANTY ไว้ด้วยที่ศูนย์นะครับ ยังมี EXTENT WARRANTY เหลืออยู่นะฮะ แล้วดูจอกลาง จอกลางลูกค้าไปอัปเกรดเป็น Android นะ สามารถเชื่อมต่อมือถือ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็สามารถดูในส่วนของข้อมูลการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ข้อมูลการ service ทั้งหมดได้หมดเลยนะฮะมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะฮะ ต้องบอกว่าให้มาพร้อมแล้วนี่นะฮะ กว้างๆอ๋อโทษทีพอดีเอาฝาเปิดฝาท้ายไว้มันก็เลยส่องขึ้นฟ้านะครับตรงกลางเนี่ยเป็นแอร์นะนี่วิทยุแอร์ดิจิตอลนะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาครับ ปุ่ม push start อยู่ซ้ายมือนะ นี่ฮะ เกียร์ไฟฟ้าขับสนุกมากๆนะ โอ้โห คอนโซลกลางสวยงามเป็นสีดำนะฮะ นี่ก็เป็น iDrive นะฮะ นี่ก็คอนโซลกลางแพนหน่อย โอ้โห สวยๆ แบบนี้นะ ภายในกิ๊บๆคันนี้รถบ้านมือเดียวเท่านั้นนะครับ เบาะเนี่ยเบาะปรับไฟฟ้านะ มี memory อีก 2 จุดครับ นี่ เห็นไหมปีกเบาะอะไรกิ๊บๆ ไม่ขาดเลยนะ ต้องบอกว่าเจ้าของรักษามากๆ ด้านหลังครับ แอร์หลัง 2 ช่องแล้วบอกเลยว่าช่วงล่าง BM เนี่ยสมรรถนะดีมากๆนะฮะใครต้องการจะเสริมลุคนะขับแบบดูดีนะ ผมบอกเลยว่า BM ปี 18 คันนี้ไม่เก่าเลยนะ เครื่องยนต์เนี่ยบอกเลยว่าขับสนุกนะ เป็นดีเซล Twin Power Turbo นะฮะโครงสร้างครับน็อตไม่ขยับเดิมสนิทนี่น็อตแก้มคานหน้านะฮะไม่มีขยับเลยนี่น็อตฝากระโปรงก็ไม่ขยับไล่ฝากระโปรงให้หน่อยนะเดิมจริงคันนี้นะไม่มีขยับเลยนะโอ้โหได้ Extend Warranty นะ Warranty เพิ่มจากทางศูนย์ BMW ทั่วประเทศนะฮะลูกค้าซื้อเพิ่มไว้นะ ก็ใครสนใจคันนี้นะ ราคาเพียง 859,000 บาทนะ โทร 0874408888 ดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์พระราม 9 แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ